พี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะ บักยมหลายหลายเด้จ้ะ บักยมบ้านข่อยกำลังแบบเต็มต้นเลยพี่น้อง ถืกฝนมาแฮ่งแต่งามจ้ะ เวลาข่อยเว้าไก่ก็ขันแข่งกันกับข่อย ทุกครั้งที่ข่อยเว้าอัดวิดีโอมันก็ต้องขันแข่งกันกับข่อยล่ะค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ฝนก็คือสิรินๆ อยู่เด้ค่ะ ข่อยกำลังมีความคิดว่าข่อยสิยืมรถลูกฮวก สิยืมรถลูกฮวกไปทำงานเด้อพี่น้อง แต่ว่าตัดสินใจบ่ทันได้อยู่ว่าสิยืมรถคันใดของเพิ่น พี่น้องมาซอยข่อยเลือกแหน่ว่าข่อยสิเอาคันใด เอาคันนี้บ่พี่น้อง คันนี้กะม่วนอยู่เด้พี่น้อง ถีบค่อยเป็นค่อยไปอะ เข้างาน 9 โมง คือสิฮอดอยู่ดอกค่ะ 10 กว่ากิโล หรือสิเอาคันนี้ดีพี่น้อง ตัดสินใจซอยข่อยแหน่ว่าจะเอาคันใด นี่ค่ะพี่น้อง รถเปิดประทุนอันนี้ คันนี้บ่ต้องถีบยากพี่น้อง หรือสิเอาคันนี้บ่ พี่น้องเลือกซอยข่อยแหน่เด้อว่าข่อยสิเอาคันใด แค่นี้ล่ะ เลือกได้แล้วบอกข่อยแหน่เด้อ แค่นี้ล่ะจ้า